สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับโควิด สิบเก้า เป็นไวรัสอันตรายที่สุดในโลกมันเป็นอันตรายยังไงครับเป็นศัตรูที่เรามองไม่เห็นมันยิ่งเลวร้ายมากกว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเพราะว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยเครื่องบินจะมานะครับทหารข้าศึกจะมาเนี่ยเรายังมองเห็นเรายังรู้มาก่อนแต่ไวรัสเนี่ยไม่รู้อยู่มุมไหนมากับอากาศอยู่มุมอับมุมอะไรต่างๆนานามันเป็นสิ่งที่ที่น่ากลัวมากที่สุดวันนี้วันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตอนนี้คนติดไวรัสทั่วโลกอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าคนคนเสียชีวิตหนึ่งแสนกว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอเคเราจะไม่พูดย้อนกลับไปว่ามันที่มายังไงเพราะว่าในโลกของโซเชียลเนี่ยมันมีมากมายแต่อีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งผมกำลังจะมองว่า ไวรัสเนี่ย ให้อะไรกับเราบ้างให้อะไรกับโลกใบนี้บ้างท่านสังเกตไหมครับว่าเกือบสี่เดือนห้าเดือนมาเนี่ยนะครับ มันมีปรากฏการณ์โลกใบนี้เปลี่ยนแปลงอะไรมากขึ้นผมมองว่าโควิด สิบเก้า ไวรัสตัวนี้เป็นยารักษาโรคโลกใบนี้เกิดขึ้นมาไม่รู้กี่ล้านล้านปีแล้วมนุษย์ตั้งแต่มีชีวิตมาใช้ทรัพยากรโลกใบนี้ สามพัน สี่พัน ปีขึ้นมาเนี่ยครับถามว่าท่านเคยอะไรให้กับโลกใบนี้บ้างท่านสังเกตไหมครับว่าพอมีไวรัสเกิดอะไรขึ้นปรากฏการณ์แรกๆที่เราเห็น ในประเทศเราครับก็คือเรื่องราคาน้ำมัน น้ำมัน ปกติเราใช้เกือบสามสิบบาทอ่าบางปีก็สี่สิบบาทห้าสิบบาทตั้งแต่ผมเกิดมานะครับ ก็เมื่อสามสิบปีที่แล้วราคาสิบกว่าบาทแต่ณปัจจุบันครับราคาอยู่แค่สิบแปดบาทแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้าไม่เกินสิบแปดบาทดีเซลครับยี่สิบบาทอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าน้ำมันไม่มีที่กักเก็บคนผลิตก็ผลิตไปคนใช้ก็ใช้น้อยเพราะคนไม่ออกนะฮะเจอเคอร์ฟิวไปทั่วโลกเลยนี่คือปรากฏการณ์วันนี้ผมกำลังจะมองว่าถ้าท่านนะครับไม่สร้างไม่ใช้ไม่กินโลกใบนี้จะน่าอยู่มากขึ้นเมื่อน้ำมันราคาถูก ทำไมไม่มีคนมาใช้น้ำมัน รถทำไมไม่เติมเติมเต็มทุกคันครับแต่เติมแล้วจอดทิ้งไว้ ท้องถนนทุกท้องถนนนะครับปลอดโปร่งไม่มีรถวิ่งจากเมื่อก่อนแออัดวันนี้โลกเราได้อะไรครับกลับมาหนึ่งก็คือเรื่องของอากาศก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ได้ปล่อยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศถ้าปล่อยขึ้นมากๆเกิดอะไรฮะภาวะเรือนกระจกทำให้โลกร้อนโควิด สิบเก้า ให้อะไรกับเรานี่คือข้อที่หนึ่งเลยชัดเจนมากการที่เราดูดน้ำมันดิบหรือว่าซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ใต้ท้องโลกใบนี้ถ้าเราเอาขึ้นมาใช้มากเท่าไหร่ปรากฏการณ์ในอนาคตก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวจะตามมาแต่เราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่อง ไกลตัวถ้าคนเราอยู่บ้านไม่ออกไปล่าสัตว์ไม่ได้ออกไป เผาป่าตัดไม้ทำลายป่า สัตว์ออสเตรเลียตายไปเป็นล้านๆตัว แม้กระทั่งประเทศไทยของเรานะครับ มีทุกปีภูเขาลำเนาไพรล่าสุดในที่เชียงใหม่ ขนาดจะเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ ก็ยังมีไฟป่าอยู่ เกิดจากใครครับ ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติแน่นอนร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เกิดจากน้ำมือมนุษย์ ทันทีที่เราจุดไฟไม้ขีดเนี่ย มันราคาไม่กี่บาท แต่สามารถทำลายโลกนี้ได้ ท่านเชื่อไหมครับ ท่านจะเข้าใจนะครับว่าในเมื่อก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปล่อยขึ้นมากที่สุด โรงงานอุตสาหกรรมประเทศที่ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาที่มีโรงงานอุตสาหกรรมมากมาย ประเทศจีนมีโรงงานอุตสาหกรรมมากมาย ปล่อย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศทำให้โลกร้อนมากขึ้นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นะครับ ให้น้ำแข็งละลาย สิ่งมีชีวิตที่อยู่อาศัยกับน้ำแข็งก็จะอยู่ไม่ได้ น้ำทะเลก็จะเอ่อหนุนท่วมโลกใบนี้ มันมีผลสะท้อนกลับมามากมาย วันนี้ไวรัสมันถึงกลับมารักษาโลกใบนี้ เพียงแค่ท่านอยู่บ้าน นะครับ ไม่ออกไปทำลายป่าทำลายสัตว์นะครับ แค่ สิบสี่ วันนะครับ เคอร์ฟิวตัวเองนะฮะ เคอร์ฟิวไม่ต้องให้รัฐบาลสั่งนะฮะ เคอร์ฟิวตัวเองอยู่กับบ้าน สิบสี่ วัน เชื่อครับ โลกใบนี้น่าอยู่มากขึ้นครับ สรุปได้ว่านะครับ โควิดก็คือเป็นยารักษาโรคใบนี้อย่างชัดเจนนะครับ ใครจะ คิดอีกมุมหนึ่งว่ามันเป็นไวรัสที่ชั่วร้าย แต่อีกมุมหนึ่งให้กับเราไตร่ตรองว่าโลกใบนี้เราทำลายเข้ามาเนี่ย สามพัน สี่พัน ปี นะครับ สามพัน สี่พัน ปี วันนี้เขาเป็นยารักษาโรคของเขา พวกเราต้องปรับตัวให้ได้ เดี๋ยวผมให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนครับ ประชากรทั่วโลก ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพันสามร้อย กว่าล้านคน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ เชื่อไหมครับว่าถ้าท่านทานอาหาร หรือกินอาหารหนึ่งมื้อเนี่ยทั้งวันเอาทั้งวันแล้วกัน หนึ่งกิโล เชื่อไหมครับว่าท่านจะทำลายทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นน้ำเรื่องอาหารเรื่องคนมันต้องมีฝ่ายผลิต ใช่ไหมฮะ มาผลิตแล้วก็ต้องเอามาใช้ คิดดูดิครับว่า เจ็ดพันสามร้อย ล้านกิโล ถ้าเราเปรียบเทียบกับรถสิบล้อบรรทุกได้ไม่เกินน้ำหนักตามที่กฎหมายกำหนดไว้ก็คือ ยี่สิบ ตันก็คือ สองหมื่น กิโลเนี่ย ต้องใช้รถอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น กว่าคัน ในการขนอาหารไปให้กับมนุษย์โลกนี้ ถามว่ามันทำลายโลกขนาดไหนครับ วันนี้ ท่านต้องหยุด หยุดเพื่ออะไรฮะ หยุดเพื่อโลกใบนี้ สิบสี่ วัน หยุดเพื่อใครครับ หยุดเพื่อคุณและเพื่อโลกใบนี้ ต้องช่วยกันครับ วันนี้ทุกคนเนี่ยเกิดมามีลมหายใจ เพราะโรคใบนี้เรามีกินมีอยู่ เพราะโรคใบนี้ เอากลับไปให้เขา สิบสี่ วันโดยอยู่เฉยๆ แล้วก็ฝากให้ผู้นำประเทศหรือทั่วโลกทุกๆประเทศ เคอร์ฟิวตัวเองนะฮะ ทุกๆปีหนึ่งเนี่ยเราทำได้ไหมครับ สิบสี่ วันเคอร์ฟิว คือเหมือนคุณจะจัดงานอย่างเช่นว่างานปีใหม่อย่างเงี้ยคุณหยุดสามวัน วันเนี้ยเราให้ รางวัลกับโรคใบนี้ที่เราทำลายมาตลอดชีวิตเนี่ย เคอร์ฟิวโรคใบนี้ สิบสี่ วัน อาจจะเป็นวันละยี่สิบสองชั่วโมงก็ได้ ถือว่ามันอาจการเปลี่ยนแปลงมาอาจจะเจ็บปวดผมรู้เอาคนป่วยล่ะคนไม่มีข้าวกินล่ะจะกินสามมื้อเนี่ยต้องออกไปยังไงทำยังไง ผมเชื่อว่ามนุษย์ เป็นมนุษย์ที่เก่งที่ฉลาดที่สุดสามารถปรับตัวได้สิ่งนี้สำคัญที่สุด ให้ผู้นำโลกนะครับอย่าเห็นแก่ตัวผู้นำประเทศอย่าเห็นแก่ตัวลองทำดูครับเรื่องใกล้ตัวทุกท่านทุกคนเจอมาแล้วโดยเฉพาะราคาน้ำมันราคาที่สิบเจ็ด สิบแปดบาทท่านไม่เคยใช้พอเจอโควิดขึ้นมาปุ๊บคือข้อดีคือฉัน ได้น้ำมันราคาถูกฉันได้เลิกกับแฟนที่ไม่ซื่อสัตย์ฉันได้สามีที่น่ารักนี่แหละสิ่งที่ฉันได้และทุกทุกคนได้กลับมาอยู่ที่บ้านสิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมครับหยุดเพื่อโลกใบนี้เพื่อโลกเพื่อคุณครับสวัสดีครับ